ครับสวัสดีครับผม N.F Audio นะครับมื้อนี้ผมจะมารีวิวการใช้งานของปรีนะครับปรีของ PW นะครับว่าใช้งานจั่งใด สำหรับท่านใดที่ เป็นแล้วก็เลื่อนผ่านก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังเล่นใหม่นะครับที่เล่นยังบ่เป็นก็ลองเข้ามาเบิ่งได้นะครับเข้ามาศึกษาเบิ่งได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายการใช้งานของปรีนะครับ ครับปุ่มแรกเนาะปุ่มแรกก็สิเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ Hi นะครับ หรือสวัสดีนะครับ เราเปิดขึ้นมาที่แรกมันสิขึ้นจั่งซี้นะครับเราก็กดคำว่าโหมดปุ่มสุดท้ายคำว่าโหมดนะครับ กดเทื่อหนึ่ง VE มันก็สิกระพริบนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถเอาโทรศัพท์เราเชื่อมบลูทูธได้เลยนะครับ ถ้าเรายังบ่เชื่อมบลูทูธนะครับมันก็สิกระพริบอยู่แบบนี้นะครับแล้วผมก็สิลองเชื่อมบลูทูธ แต่คลิปนี้ผมอาจจะบ่ได้เปิดเพลงนะครับ นี่นะครับ ผมเชื่อมบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็สิหยุดกระพริบนะครับ ถ้าเราเล่นบลูทูธหรือเสียบแฟลชได้เนาะเราก็กดปุ่มนี้เข้านะครับปุ่ม USB นี่นะครับเราก็กดเข้า เอาเป็นว่าเชื่อมบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มแรกเนาะ ช่องแรก ก็สิเป็นของไมค์นะครับไมค์หนึ่งไมค์สอง เอาเล่นไมค์หนึ่ง ก็ได้ไมค์สองก็ได้นะครับแล้วแต่เรา อันนี้ก็สิเป็น เกณฑ์นะครับของเสียงไมค์หนึ่งนะครับถ้า มันดังค่อยเราก็หมุนขึ้นหลายๆนะครับอันนี้ก็เกณฑ์ของไมค์สอง ว่าไงกับ volume นะครับของไมค์สองเรา อันนี้ก็สิปรับเบส ไมค์ ปรับเบสไมค์ อันนี้ก็สิออก เสียงกลางนะครับเสียงกลาง ส่วน อันนี้ สามปุ่มนี่นะครับสามปุ่มนี่ สามปุ่มนี่ หนึ่งสองสามก็สิเป็นปรับของ เสียง Echo นะครับ ปรีตัวนี้นะครับปรีตัวนี้ก็สิมีEcho ให้นะครับแต่สิบ่มีเอฟเฟกต์ ตัวนี้ก็สิปรับ Echo นะครับ สามปุ่มนี้นะครับก็สิปรับโทนเสียงของ Echo นะครับก็ขึ้นอยู่แล้วแต่เรามักเราก็ปรับเบิ่งได้นะครับ ต่อมาครับต่อมาก็สิเป็น ของเสียงเพลงเรานะครับฝั่งนี้ของเสียงเพลงเรา ที่เราสิปรับ อันนี้ก็สิเป็นเสียงกลางกลางแหลมนะครับถ้า มันค่อยเราก็หมุนขึ้น ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นโทนของเสียงเบส เสียงเบสนะครับ เสียงเบสสามอันนี้นะครับ ที่แล้วก็สิมีปรับ ความถี่อยู่ข้างหลังเดี๋ยวผมก็จะไปอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สิโทนเสียงเบสออกกว้างๆแหน่จักหน่อยนะครับ อันนี้ก็สิออกเบสกระแทกกระแทกแหน่จักหน่อยนะครับ แล้วตัวนี้ก็สิออก เบสกลางนะครับ ตู้กลางเราก็สิติดเบสแหน่ ก็แล้วแต่ความมักของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็เสียงกลาง เสียงกลาง อันนี้ก็เสียงแหลม ตัวนี้สิเป็น volume balance นะครับ ปุ่ม balance balance เสียงนะครับหรือว่าไปซ้ายไปขวานะครับ ส่วนมากเขาก็ตั้งไว้กลางนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มvolume balance นะครับ แล้ว ตัวนี้นะครับ music นะครับ ก็สิเป็น คุมเสียง ทั้งเบิดนะครับของเสียงเพลงเรานะครับ ส่วนปุ่มนี้ถ้าใครอยากเล่น AUX นะครับ หรือบางคนเอิ้นAUX นะครับ แล้วก็ DVD ก็เบิ่งตามนี้เลยครับ มันสิมีปุ่มบอกอยู่ถ้าเราเล่น AUX เราก็กดเข้านะครับ ถ้าเราเล่น DVD ก็กดออกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งปุ่มข้างหลัง ข้างหลังเนาะครับนี่ข้างหลัง ผมจะเริ่มจากปุ่มนี้เนาะครับ AUX เนาะครับ ถ้าเราเล่นเราก็กดเข้าข้างหน้าปุ่มข้างหน้าเนาะครับ ที่ผมบอก แล้วก็ DVD ถ้าเราเล่นเราก็กดออกนะครับ เป็นแจ็คเสียบเข้าโทรศัพท์เสียบเข้าคอมเราเนาะครับ ถ้าเราสิเล่นเราก็สามารถเสียบได้ ต่อมานะครับ ต่อมาสิเป็น บันทึกเสียงเนาะครับ เป็นสายบันทึกเสียงที่เราเล่นนะครับ ถ้าเราอยากบันทึกเสียงเราก็สามารถเสียบที่นี่ได้นะครับ แล้วก็เอา1เอา2เอา1เอา2นะครับ เราก็เป็นของเสียงกลาง สามารถเสียบได้ทั้งสี่ หูนะครับ เสียงกลางกลางแหลมเรานะครับเราเล่น ต่อมาก็สิเป็น sub out นะครับ sub out LR ครับ เป็นเสียงเบส ครับ เราก็เสียบช่องใดก็ได้ L กับ R นี่เป็นเสียงเบส แล้วตัวนี้สิเป็น sub นะครับสิเป็นเอาเบสขึ้นเบสลงนะครับสิอยู่ข้างหลัง เอาเบสขึ้นเบสลง ถ้าเรามักแรงเราก็หมุนขึ้นนะครับถ้าเรามักค่อยเราก็ค่อยลง ก็แล้วแต่คนมักนะครับ ตัวนี้สิเป็น ตัดความถี่ได้นะครับปรีตัวนี้สิตัดความถี่ได้ เรามักความถี่ที่เท่าใดเราก็สามารถตัดได้นะครับ ตัดได้ ถ้าเราเสียบ เบสใส่ R นะครับเราก็มาตัดความถี่ที่ตัว R ตัดความถี่ที่ตัว R ถ้าเราเสียบเบสใส่ L เราก็มาตัดความถี่ที่ตัว L นะครับ ตัว L สิมีผลนะครับ ถ้าเสียบช่องใดช่องนั้นสิมีผลนะครับ ตัวตัดความถี่นะครับข้างหลัง อันต่อมาก็สิเป็น sub out นะครับ จะเป็นแบบสาย แจ็ค XLR นะครับถ้าเราบ่มีสาย ตัวนี้เสียบเข้านี่เราก็สามารถเอาแจ็ค XLR เสียบเข้านี้ได้นะครับอันนี้สิเป็นของเบสสองช่องนี้ครับสิเป็นของเบส สเตอริโอเอาอันนี้สิเป็นเสียงกลางนะครับ LR แจ็ค XLR คือกันนะครับเราก็สามารถเสียบได้ ก็สิประมาณนี้แหละครับ เสียงม่วนบ่ม่วนเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับการจูนของเรานะครับ การจูนของแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับ เป็นปรีมีบลูทูธพร้อมกับ USB แฟลชได้ก็สามารถเสียบได้นะครับปรีตัวนี้ เป็น W555 นะครับ สามารถเล่นได้หลายอย่าง ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่สั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 093-436-4183 นะครับหรือทักเฟซผมมาก็ได้นะครับ ทักเฟซมาก็ได้ราคาตัวนี้อยู่ที่ 2,350 บาทนะครับ 2,350 บาทแล้วส่วนรายละเอียดต่างๆก็โทรมาสอบถามได้นะครับ การรับประกันสิรับประกันปีหนึ่งนะครับรับประกันปีหนึ่งเปลี่ยนอะไหล่ฟรี ทุกอย่างฟรีนะครับ ยกเว้นการขนส่งนะครับ ยกเว้นค่าขนส่ง หลังจากปีหนึ่งนะครับหลังจากปีหนึ่งเราก็ดูแลให้นะครับสามารถส่งมาซ่อมได้แต่ลูกค้าอาจจะเสียค่าอะไหล่เองจั่งซี้นะครับอาจจะ5 บาท10 บาทนะครับก็สิประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ
Don't say.